ดีค่ะ
อ่านก่อนสิวันนี้สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปสวนสัตว์นะคะ
สวนสัตว์ที่ไหนคะ สวนสัตว์ เปิดใหม่เขาเขียว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนิชาจะไปดูอะไรคะ ดูช้าง
ฉลาม
เฮ้ยสวนสัตว์ไม่มีฉลาม ดูอะไรอีกคะ
ดูยีราฟยา ช้าง
ดูช้าง
แล้วก็ป้อนอาหารยีราฟเป็น
ยีราฟอ๋อแล้วดูฮิปโปโปได้ไหม ดูด้วยนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าสวนสัตว์ที่นิชาไม่ได้ไปนานแล้วจะเป็นยังไงโอเคไหมคะ
ตั้งแต่อนุบาล
ตั้งแต่อนุบาล ถ่ายสั้นๆถ่ายภูเขา
โอเค ปกติแล้ว ยังไม่ปกติเหรอคะ และตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ
เออ ตอนนี้ใกล้ถึงหรือยังคะ
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
นิชาตื่นเต้นไหมคะจะได้ไปสวนสัตว์
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อ๋อตื่นเต้นมากเลยนะโอ้โหอันนี้เล่นอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ดูสิ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะว่าเราจะได้รถกอล์ฟกันหรือเปล่านะโอเคไหมคะ โอเคค่ะ
ตอนนี้ถึงแล้วนะคะสวนสัตว์เปิดใหม่ที่เขาเขียว เอ้ยสวนสัตว์เขาเขียวนะคะ
ดูซิเราจะได้ที่จอดรถไหม รถเยอะมากเลยใช่ไหมคะนิชา อ่าเดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ อืม
ปารู้เหรอว่าเขาให้ไปทางไหน
ถึงแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูรถวิ่งกันนะคะตรงนั้น
ไป อ่าอ่าจ้ะ
หนู
อ่าอ่าบอกไป ดูสิโอ้เป็นแม่น้ำ
อันนี้ก็คือฮิปโป
ฮิปโปโปเตมัส อ่าดูสิฮิปโปโป โอ้ อืม ฮิปโปโป กำลังนอนอยู่
แช่น้ำสบายใจ
อ่า
โอ้อยู่นู่นเลยต้องเดินเดินลงไปอ่ะ ยื่นไปลูกยื่นไป ยื่นไป ยื่นไปยื่นไป ดูที่เขาจะกินไหมอ่ะ มาตรงนี้อ่ะเร็วเร็ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนู ตายย่าปิว
อ้าวหญ้าปลิว